พ้อเห็ดนางรมก่อหนึ่งจ้า พ้อก็เก็บทิ้งตัว เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วมายามขอนเห็ดนางรมกับมาพ้ออีกแล้วจ้านี่ เหยียบบ่มานะนี่ เหยียบถ่าโดนกว่านี้ บ่ซั้นเฒ่ากว่านี้ <laughs> บ่ซั้นพากันเฒ่าเบิดเป็นหนอนเบิดละจ้านี่ เพราะว่าละเบิ่งสปอร์เพิ่นกำลังออก กอบักใหญ่เลย ดึงเอาบ่ฮึ ลองดึงเบิ่งกันนะ ทีแรกว่าสิปาด แล้วเบิ่ง ดึงได้อยู่ ดึงเอาก็ได้ บ่เป็นหยังดอกจ้า บ่เสียหายเด้อ จ้า โอ้ย กาบไม้ก็หลุดจ้อย พี่น้อง บัดนี้มาเอาอันที่อยู่เทิงๆ ต่อจ้า เอาต่อว่าซั่น ขอน เว้าผิดจ้า ปาดออก จ้า แล้วเบิ่ง อย่างงามเลย เอาอยู่นำกันหั่น เหยียบมาบ่ทันนะเนี่ย ว่าสิบ่ทันได้มาเด้อเนี่ย ว่าสิถ่าอีกจักสองสามมื้อจั่งสิมา บัดนี้อดบ่ได้จ้า พู้นน่ะจ้า ได้ตั้งมาหลายแล้ว ขอนนี่ ขอนที่ยายแอ๋วมาลืมมีดไว้ แล้วเบิ่ง เหลียวไปเห็นแล้วกอหนึ่งพุ้นน่ะ ป๊าด แล้วเบิ่ง เหยียบแม่นบ่มาอีหลีเด้อนี่ ไคแน่เด้อนี่ ยายแอ๋วมามื้อนี้ เบิ่ง อันที่จ่งน้อยๆ ไว้พุ้น บ่ฮู้ว่าได้ใหญ่บ่ สิไปเบิ่งก่อนจ้า แล้วเบิ่ง เป็นหยังเนี่ย คือฮอยหลุดอยู่จั่งซั้น เบิ่งอันนี้ บ่ทันได้ใหญ่อยู่จ้า เบิ่งจ้า ฮอยถืกกิน เอาซะเปียงแล้วเนี่ยพี่น้อง เอาโลดแล้วเนาะ เอาแน่ จ่งแน่ อันนั้นจ่งไว้ ฮอยถืกแห้นแม่จ้า แล้วเบิ่ง บัดนี้มาเอากอนี่จ้า กอที่เห็นที่แรกว่าหั่น นี่จ้า ได้แล้ว โอ้ย เหี่ย เห็ดแตรดำจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง ว่ามันสิบ่ทันได้ออก จักออกแต่ยามใดจนมาแห้งละ สิแม่นเป็นย้อนเพิ่นอยู่ใต้หญ้าละมั้งนี่ มันซุ่ม เพิ่นก็เลยออกได้ขึ้นได้ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วลืมบอกไปว่าย้ายป่าแล้วเด้อจ้านี่ ย้ายป่ามาพ้อเห็ดแตรดำแห้ง <laughs> อยู่ไกลแท้ โอ้ ไปไกลก่อน โอ้ย ลอดง่าไม้จ้า บ่เห็นเหยียบเพิ่นแม่ละเบิ่ง โอ้ กะสีคือใบไม้เอาโพดเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว ทางไหนอีก นี่จ้ะ บ่ได้ไปย่างหาเบิ่งหม่องที่เคยได้บ่น้อนี่ เบิ่งจ้าพี่น้อง เพิ่นแห้ง สีคือใบไม้ เลยเหลียวบ่เห็น เลยได้เหยียบเพิ่นมั้งหั่น แล้วเบิ่งเนี่ย ได้หลายเติบแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว เอ้า ดึงยากแท้ แห้งก็เก็บแห้งนี่ละ เอาเพิ่นไปตากคือเก่า คันเพิ่นบ่แห้งก็ได้ เอาได้บ่นะฮะ นี่ก็ดอกหนึ่งจ้า พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วแวะมาเก็บเห็ดหนังไก่เด้อจ้า เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นนี่แหละจ้านี่ Hedgehog Mushrooms ที่เพิ่นว่า <laughs> เก็บเห็ดอันนี้บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ มือดำ บ่แม่นดำดอกจ้า มันสิออกเป็นสี คือจั่งเข้าสนิมเข้าขี้เมี่ยงนี่ล่ะ ล้างยากยาก เอ้า เจ้าของหญ้าติละเนาะ มาทางนี้บัดนี้ เห็ดอันนี้ ผัดแซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับยายแอ๋ว ยายแอ๋วมักผัดจ้า ลาบก็แซ่บคือกัน แต่ว่ามักผัด กรุบๆ ดีจ้า กองหนึ่ง เอ้า จะแตกแล้วเนาะ แตกไวแตกว่า อีกกองหนึ่ง เอา หลุดหักตะเหิง เบิ่งหม่องนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังละเบิ่ง สงสัยฮอยถืกกวาง กวางน้อยเตะก็บ่จักจ้า คนละสายเด้อจ้านี่ อยู่ข้างๆ กันนี่แหละ สายนี่ปกติยาวๆ เด้นี่ เอา ฮอยถืกเตะถืกเหยียบ อันนี้ก็สิบ่แม่น โอ้ อันนี้บ่ได้หัก มาเบิ่งอันนั้น พี่น้อง วางคลอนอยู่ สายเดียวกันเด้อจ้าเนี่ย แต่ว่าเพิ่นแฮ่งอันอยู่ห่าง เพิ่นเว้นวรรค เพิ่นบ่ทันได้ออกหมดนะ บ่ทันได้ออกพร้อมกัน ถ้ามันออกพร้อมกันหมดคือสิงามนี่ สายบักยาวเนี่ย ว่ามันดอกเดียว สามดอก สองดอก สามขา นี่จ้ะพี่น้อง กองเห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นแม่ใหญ่แอ๋ว วันนี้ก็สิทำความสะอาดเพิ่นใส่กะต่ากันเด้อจ้า มื้อนี้เอามานำเด้อนี่ มาเก็บอีกสายหนึ่งเด้อนี่จ้า สิเลือกเอาดอกที่ใหญ่นิดหน่อยเอาไว้ซะก่อน จ่งไว้ซะก่อนนะจ้าเนาะ เพิ่นมีหลายเลือกได้อยู่ดอกจ้า ยายแอ๋วฮู้หม่องเก็บนะ <laughs> เคยได้เก็บเพิ่น จำหม่องได้ โอ้ แตกจ้อย โอ้ เสียความรู้สึกจังเลย เห็ดแตกนี่ เอา น้ำของหัว นี่จ้าพี่น้อง เป็นดอกนี่ ลี่ เพิ่นลี่จ้า <laughs> ดอกหนึ่ง อันนั้นบ่เอาดอก อันนี้ก็อีกสายหนึ่งจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วบ่ได้เก็บสายเดียวเด้นี่ ปล่อยไว้เพิ่นใหญ่ เพิ่นสอดขึ้นมา ย่างไปเก็บไอ้สายอื่นนำนะจ้า หม่องละนิดละหน่อย ตื่มกัน นี่สายเดียวกันจ้า แต่ว่าอันเว้นวรรค <laughs> เพิ่นเว้นวรรค เพิ่นบ่ได้อันเกิดพร้อมกัน โอ้ย ตำ บ่เป็นหยังดอกเนาะ นี่จ้า เอ้า ได้ดอกน้อยเพิ่นนำ เอ้า งัดผิดทาง โอ้ย แตก แตกอีหลี บ่เห็นขา โอ้ย เสียดาย เสียงคนเว้ากันแฮงๆ เพิ่นนั่นพาหมามาย่าง พาลูกพาเต้ามาย่างออกกำลังกาย เบิ่งพี่น้อง นี่อยู่ใต้หญ้าพุ้นน่ะ เก็บตื่มอีกจักหน่อยก็สิพอละจ้า ก็สิได้เมือบ้านละ 5 โมงกว่าแล้ว ออกมาตอนบ่าย 2 แหม ออกมาค่ำๆ โอ้ย นั่นบ่เอาก็ได้ดอก มาจ้าพี่น้อง มาเก็บเอาหม่องนี้แล้วก็สิพอละจ้าบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ เอ้า แตก ซังเจ้าของเด้ คันเป็นแบบนี้ เอ้า หลุดแล้ว เบิ่ง เห็ดแตก เบิ่ง ขึ้น คาง่าไม้ขึ้นบ่ได้ แตกหมด เอาก็เอา นี่จ้าพี่น้อง ชุดสุดท้าย <laughs> ของมื้อนี้จ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดที่ยายแอ๋วได้มื้อนี้ คลิปนี้จ้า ก็ได้เห็ดนางรมเต็มกะต่าน้อยหนึ่ง แล้วก็เห็ดหนังไก่หลายเติบ เห็ดแตรดำ แล้วก็เห็ดดำขาเหลืองนำน้อยหนึ่งจ้า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นพอกระเทินมีน้อยเดียวเลยบ่ถ่าย บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอลา สิได้จบคลิปไปเท่านี้กันเด้อจ้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ